ปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายา อุตรายาเหติมายา อุปริ ม ายา กปนาคิริสามิงปะปะเต มหากัสสเป นะ ภาปิตังพุทธปุรังพระธาตุงศิราสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปานิตังพุทธปุรังพระเจ ติยังอาหังวันทา มิสัพพะทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โอนเสม็ด บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสตานาคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้วันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครอบครัวนายพีรพลพรหมพินิจได้มาทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมีนายสุขใจ พรหมพินิจนางจิตคำป้องตลอดถึงญาติพี่น้องทั้งหลายที่ล่วงลับไปก่อนแล้วนั้นจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เหตุปัจจโย อารามณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยโอปานิสยปัจจโยโอเรชาตปัจจโย อาสชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโยธัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยฌานปัจจโย มาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคัตตปัจจโยอวิคัตตปัจจโย อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอตสังขโย ไว้ เออทางทาเด้อมาไกลนะแต่ไปเจ็บแอว นายธีรพลพรหมพินิจลูกชายคนโตครับ จากทำงาน
ขายของ
มีอย่างไง
ขายข้าวปุ้น
ไอ้คดีแดง
ขายข้าวปุ้น
อยู่ใส่
หมู่สิบเอ็ด
ก็ เลสเนซี่
ที่ต้องหา
ใช่มาพี่บอก เป็นติดต่อไปใช่มาติดต่อร้านจะบอก เรียนเพศ เออ สมัครเด้อ ยังอยากหน้า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสังกรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสเมจตุสเพปเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา โยวิวัจจตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติทายโยโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิเมนะปุญญากัมเมนะอุปัชฌายะปุณุตระอาจาริโยปปาราชมาตาปิตาจยตตาปิยมะมะสุริโยจันติมาราชาปุณวันตานาราปิจาพระมะมาลาใจทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามโนสัจจปัจจตาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญาติปกตาเนเมสุขังจติเวตังเตตุกิปัมปะเปทโวมาตังอิเมนะปุญญากัมเมนะอิเมนะโอเตเสนะจักขิปะมะสุราเพเทวตานุปทานาเชตานะเยสตาเนหินาธรรมายาวานิพานะโตมะมังรัสสันตุสัพพะทาเยวายาสัจโตภเวภเวโอจุจิตังสติปัญญาสันเตโขวิริยามินามาลาลาปันตุโนกาสังกตุนจวิริเยสุเมพุทธาติปะวะโรนาโทธรรมโมนาโทปารุตตโมนาโทปัจเจกโพโตจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตสุตตมะนุภาเวนะมาโรกาสังฆปันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังฆปันตุมา มิงสุปรติยาพระมจริยานุภายาเอติปุราณจะเวทนังปฏิหันมาเมนวัญจะเวทนังนะอุปเทสามิ ยาตระจะเมภวิจติอนาวัจตาจะภาสเวหาโรจา เอ นิมนต์ชา